ช่วงนี้มาติดตามกระแสโลกกับคุณสาวลักษณ์จากวิวัฒนากุลนะคะ การเดินหน้าปราบปรามกลุ่ม IS ก็ยังคงต่อเนื่องอยู่นะคะ อย่างรัฐบาลซีเรียเนี่ยตอนนี้ก็ดูเหมือนจะได้เปรียบมากขึ้นทุกที ยึดเมืองได้มากขึ้นนะคะ
ค่ะซึ่งเมืองล่าสุดที่ยึดได้นะคะถือว่าเป็นเมืองยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญเพราะว่าเป็นเส้นทางขนส่งก๊าซและน้ำมันจากบ่อน้ำมันที่อยู่ทางภาคตะวันออกเข้าสู่เมืองหลวงของซีเรียนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะกองทัพรัฐบาลซีเรียนั้นก็สามารถยึดเมืองคืนจากกลุ่มรัฐอิสลามหรือว่า IS ได้เพิ่มอีกหนึ่งเมืองค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้สามารถยึดเมืองโบราณซึ่งเป็นมรดกโลกกลับคืนมาได้นะคะก็ถือว่าเป็นความพ่ายแพ้ครั้งล่าสุดของกลุ่ม IS ค่ะ กองทัพรัฐบาลซีเรียและพันธมิตรนะคะได้เปิดฉากการโจมตีรุกคืบอย่างดุเดือดในเมืองกายาเทนที่อยู่ทางภาคกลางของประเทศและสามารถยึดเมืองคืนจากกลุ่ม IS ได้สำเร็จหลังวางกำลังปิดล้อมในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาโดยมีเครื่องบินรบของรัสเซียเปิดการโจมตีทางอากาศสนับสนุนส่งผลให้นักรบ IS แตกพ่ายและต้องถอยร่นออกจากเมืองถือเป็นความพ่ายแพ้อีกครั้งของกลุ่ม IS หลังจากที่ก่อนหน้านี้เพียง1สัปดาห์กองทัพรัฐบาลซีเรียได้โหมโจมตีกลุ่ม IS ในเมืองพาเมราซึ่งเป็นเมืองโบราณมรดกโลกบนเส้นทางยุทธศาสตร์และสามารถยึดเมืองกลับคืนมาได้สื่อของซีเรียรายงานว่าทหารของกองทัพรัฐบาลรุกคืบเข้าสู่เมืองกายาเทนจากหลายทิศทางและเข้าเคลียร์กับระเบิดที่นักรบ IS ฝังไว้ในหลายพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองหลังจากควบคุมเมืองไว้ได้ทั้งหมดแล้วเมืองกายาเทนตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างเมืองพาเมรากับกรุงดามัสกัสและมีชาวคริสต์อาศัยอยู่เป็นจำนวนมากโดยอยู่ร่วมกับชาวมุสลิมนิกายซุนนีแต่ว่าชาวคริสต์ส่วนใหญ่พากันหนีออกจากเมืองหลังกลุ่ม IS เปิดการโจมตีและยึดเมืองไว้ได้ด้านกลุ่มสังเกตการสิทธิมนุษยชนของซีเรียซึ่งมีสำนักงานอยู่ในอังกฤษรายงานว่าขณะนี้กองทัพรัฐบาลซีเรียยังยึดเมืองกายาเทนไม่ได้ทั้งหมดและการสู้รบยังคงดำเนินต่อไปแต่ว่าล่าสุดผู้บัญชาการกองทัพของรัฐบาลซีเรียได้อ่านแถลงการทางโทรทัศน์ประกาศว่าการยึดเมืองกายาเทนกลับคืนมาได้ถือว่าเป็นชัยชนะทางยุทธศาสตร์ทำให้เส้นทางขนส่งแก๊สและน้ำมันระหว่างกรุงดามัสกัสกับพื้นที่บ่อน้ำมันทางภาคตะวันออกของประเทศกลับมามีความปลอดภัยและยังเป็นการทำลายเส้นทางลำเลียงยุทธปัจจัยของกลุ่ม IS อีกด้วย